จัดชุดนะครับสำหรับตัวนี้เป็นเครื่อง 4HF นะครับเทอร์โบอัปเกรดเป็นเทอร์โบ HX35 ใหม่เลยนะครับเป็นเทอร์โบ อัปเกรดไบ billet นะครับจะมาถ่ายให้ลูกค้าดูนะครับว่าในชุดนี้เป็นชุดท็อปยังไงนะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 4HF นะครับก็ใช้เป็นเขาควายตัวนี้นะครับเป็นเขาหล่อใหม่ ลูกค้าเลือกเป็นเทอร์โบของโฮเซตนะครับ HX 35 ตัวใหม่เลยนะครับตัวนี้เป็นตัวอัปเกรดเป็นไบ billet นะครับแต่ตัวเพจตัวนี้ดูไม่ได้เนาะนะครับเราจะใช้ตัวสเปคใบหน้าหลังเป็นหลักนะครับในการอ่านค่ารุ่นเทอร์โบนะฮะตัวนี้เป็น HX35 อัปเกรดแล้วนะครับไบ billet ตัวนี้ balance เรียบร้อยจากโรงงานนะครับเป็นมาตรฐาน OEM เลยนะครับอัปเกรดแล้วนะครับพร้อมอุปกรณ์ทั้งหมด 6 อย่างเนาะมีเทอร์โบนะครับเกจแยกเขาควายชุดใส่น้ำมันมีทอปูมีอินเตอร์นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นอินเตอร์เล็กนะครับตัวนี้เป็นอินเตอร์ไซส์2นิ้วครึ่งนะครับกว้าง22นิ้วลูกค้าวัดแล้วเรียบร้อยนะครับว่าสามารถลงหน้าหม้อน้ำได้ก็โอเคจัดชุดนี้ไปนะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับตัวนี้เป็นชุด โฮเซตนะตัวนี้เป็นโฮเซตอัปเกรดไบ billet ย้ำอีกทีนะครับโครงหลังใช้เป็นเบอร์4นะครับเป็นสูตรทางร้านตัวนี้จบ เป็นตัวท็อปอีกตัวหนึ่งนะครับที่มาถ่ายให้ดูสำหรับเครื่อง 4HF 4HK อะไรพวกนี้จัดได้หมดนะครับ ความใหญ่ของเครื่องก็คือ เรา ใช้เลือกตัวโครงหลังได้นะครับอย่างเช่นตัวเทอร์โบตัวนี้นะครับเป็น HX35 เนาะ สำหรับเครื่องบล็อกไหนนะครับเราก็ดีไซน์โครงหลังได้จริงๆแล้วตัวเทอร์โบเนี่ยมันสามารถดีไซน์โครงหลังได้หลายเบอร์นะครับแล้วแต่กำลังแรงม้าแล้วแต่เครื่องแล้วแต่รอบแล้วแต่การใช้งานของลูกค้าไป นะครับฉะนั้นแล้วแต่ว่าเราจะจบที่ ตัวเทอร์โบรุ่นไหนนะครับโครงเบอร์ไหนแล้วเดี๋ยวมาไล่กันอีกทีตามหน้าใช้งานจริงนะครับ
On the mix.